สองสาวทำอะไรกันจ้า ทำ เก็บตะลิงปิงเอาไปทำอะไร
ตำกล้วย
ตำกล้วยเฮ้ยไปเอากล้วยมาจากไหน
ตรงโน้นค่ะ
เอ้าแล้วเด็ดมาเหรอ
กล้วยตานีค่ะ
อ๋อกล้วยตานี อ๋อมันต้องเหมาะกับการตำกับตะลิงปิงเหรอ
ตำใส่ผลไม้
มะยม ที่เปรี้ยว
มะยมค่ะ
ที่เปรี้ยวๆอะ
เปรี้ยวๆ
สูตรไทยหรือสูตรลาว
ได้หมดเลย
สุด
ใครจะเป็นคนทำ
หนู
<laughs> เฮียวกันคู่ไหนมาดูวัตถุดิบสิ โอ้ แบมกับมะนาว เขามีทีเด็ดนะสองสาวเนี่ยโอ้
อันนี้ไม่เกี่ยว
แตงไม่เกี่ยว
ทำอะไรกันอ่ะ
มีตะลิงปิงอยู่หนึ่งต้น
เฮ้ยอันนี้นะลุงจะบอกให้ ลุงก็ปลูกไว้ด้วยความที่รู้สึกว่ามันเป็นผลหมากรากไม้แบบโบราณ แต่ปลูกไว้เนี่ยมันออกลูกมากี่รุ่นกี่รุ่นไม่เคยมีใครเอาไปทำอะไร อันนี้จะไปทำอะไรครับ
ตำกล้วย
ตำกล้วยใส่ตะลิงปิงด้วยเหรอ
ใส่
เฮ้ยใครทำเป็น
หนู
เหรอ ทำเป็นอีกแล้ว
เราจะได้กินละ
มันทำเป็นอีกแล้ววะ
เราจะได้กินแล้ว
แล้วนี่ใส่มะขามด้วย
ใส่อันนี้ตำให้ป้าเพชร
อ๋อ
มะขามจะทำให้ป้าเพชรเอาปะ
เอา แล้วใส่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใส่
แตงใครเนี่ยแตงใคร
ถึงว่า
แต่ต้องใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ
แตงสิงโตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แตงไอ้สิงโตแต่ต้องใส่มะเขือไอ้นี่ด้วย เอา
สิงโตรู้อย่างว่ามะแตงตัวเองออก
แล้วต้องใส่ไอ้นี่ไหม ใส่น้ำปลาร้าป่ะ
ใส่
อุ้ยน้ำปลาร้าอะไรอ่ะ
น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
เฮ
เฮ้
้
ย
ยถูกต้อง
ช่วยกันมากเลยนะเนี่ย
ไป รอกิน
ตำตะลิ่งปิง
เออ
บ่
ไม่
มันเป็นอย่างคือบ่กิน
มันสม
มันสม
มันตก
ตบ
เอาเฮ้ยมีบริการนวดด้วยเหรอ
เอา
ถูกจุดเป๊ะๆเลยเนี่ย
แต่ว่ามันบ่
สิงโตนวดเป็นทุกอย่างอะตา
มันบ่เฮ็ดซื่อ
อ๋อ
แต่ว่ามันนวดดีอยู่
เอามันนวดเป็นด้วย
นวดเป็นโอ้แม่มันป้ามันนวดเป็นเบิดเนาะ
ไปเรียนมาจากไหนอะ
โอ้ถูกจุดเป๊ะเลยเนี่ย
เหรอ
ป้าติ๋วป้าเต๋อแม่มันนวดเป็นเบิดทุกคนมันเป็นตัว
อืม
หอดแม่ใหญ่มันผุนแล้วนวดอ่ะ
อ๋อ
เอาติ๊บ
เออ
ติบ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 
ไม่ติป ไม่เอา
อ้าว
ไม่เอาด้วย
ประธานจะติ๊บ
ยิง
เอ้ย
20
เอาตังมาแม่
นี่อย่างอีกอ่ะ
ตังไปเติมน้ำมันไหม
เนี่ย
ทวงเงินทวงเงินมาก
ก็เบิกกับจูอาบดี
มือสุภาพอยู่ไหนบ่ได้เอากับสุภาพอ่ะ
เอา
เพชรบอกให้เอาให้
เขาบอกให้พี่ลานไปเติมน้ำมันใส่รถตู้ไหมก็เอากับสุภาพไง
คุณหมอวันนี้เรียนด้วยเหรอคุณหมอ
จะสอบวันจันทร์ครับ
จะสอบวันจันทร
นะสอบวันจันทร์เหรอ
์ จะสอบได้หรือเกือบได้ จะเกือบตกหรือเกือบได้
น่าจะ
ครูปลายติว
ได้สอบครับได้สอบ
ได้สอบ
ครูแล้วมีข้อสอบไหมว่าจะ หนึ่งกะละมัง หนึ่งกะละมังยกจานออกจากครัว น้ำหนักเท่าไหร่
ก็อาจจะมี
มีในข้อสอบไหม
อาจ
วันนี้แยกขยะหรือยังวันก่อนเขาแยกขยะนะ
แยกขยะมีอะไรบ้างขยะให้ทิ้ง
อ้าวปะเนี่ยพี่มาแล้ว
กี่ถัง
อะไรอ่ะ
ขยะ
โอ้ย
เหนื่อยไหมสิงโตวันนี้
เหนื่อยไหม
ถามว่า
ถาม
ไหวไหมพรุ่งนี้ดีกว่า
เดินกี่กิโลเอาวันนี้เดินกี่กิโล
โอ้
ถ้านับก้าวนะแซงทุกคนบอกเลย
ถึงนครถมไหม
มันหนักอยู่นี่ล่ะ
ถึงนครถมไหม
เดี๋ยวขอขำก่อน
แต่ว่าคน
คืออย่างงี้เมื่อเช้าเนี่ย
จะคนอ่ะฮะ
เมื่อเช้าเราก็ขู่ทุกคนไว้นะเจ้าที
แต่ว่ามันก็หนักอยู่นี่ล่ะเนาะ
คนใหม่เด็กใหม่วันนี้เราขู่เด็กใหม่ไว้หมดเลยทีอันนี้คือเด็กใหม่สิงโตขุนเด็กใหม่หมดเลยแล้วใครไม่รู้บอกว่าเฮ้ยอย่าขู่เขาสิ
ย่างจากแดดเบิดมือเว้ย
แล้วมันเรื่องขู่หรือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
<laughs> เรื่องจริงเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ
แรกๆไม่ตกใจหรอกมาเอามาเอามาเอา
ไม่ได้หยุดไม่ได้นั่งเลยว่างั้นเถอะ
มันไม่ได้นั่งเลย
<laughs> ได้ออกกำลังกายพลังเหลือเฟือเห็นว่า
ผมจีไปเตะบอลใหม่อยู่ผมฟิตนะ
เป็น
นี่
ฟิต
นั่นแหละเราต้องการคนเยี่ยงนี้
ดีลูก ให้ดีใจเพราะว่าเราได้บริการคุณยายคุณย่า
เป็นไง
จะสัมภาษณ์
อันนี้วันนี้อยู่ในครัวเป็นหลักใช่ไหมลูก
ได้
วันนี้เป็นผู้ช่วย อยู่ในครัวใช่ไหมเป็นไงมั่งทันไหมทำทันไหม
เจ้าซื้ออย่าง
ทำไมมันผอมลงได้วะ
อ้าว
กำลังสวยเลยเดี๋ยวนี้
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินทุกอาทิตย์เนี่ยพอ
ทำไมผอม ไม่กินดึกหรือว่าทำงานหนัก
พรุ่งนี้มันได้เดินแหละพี่ฝ้ายมัน
ถามก่อนว่าไม่
พี่ไฟมาเหรอ
อะไรนะไม่กินดึกใช่ไหม
น่า
ไม่กินดึก
ไม่กินดึก
จะมาตั้งแต่วันนี้
แล้วก็ทำงาน
ทำงานกินเป็นเวลา
กินเป็นเวลา
อ๋อเห็นไหมตา เยี่ยมเลย
โอ้โหยกนิ้วเลยอ่ะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยวหรือเยี่ยม
เยี่ยว <laughs> เยี่ยว
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยว
จะชมหลานนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์สองหนุ่มนี้ก่อนเมื่อกี้คุยกับสิงโตไปละเดินเยอะมากเพราะว่าครัวอยู่ไกลจากคาเฟ่
ใช่ครับผม
คิดว่าเดินกี่กิโลวันนี้
อ่า
คนละ100 กิโล
น่าจะกี่ก้าว
ห้า 5-6 โลครับ
5-6 โลเลย
5-6 โลประมาณนั้น
5-6 โล
ไม่ 5โล
มันไม่ได้ครึ่งจากการเดินเลยนะ5-6 โลเนี่ย
เหนื่อยไหม
เพราะว่าเดินทั้งวันน่าจะเกิน
นะครับ
เหนื่อย
5-6 โลนะ
ไปเตะบอลอันไหนสนุกกว่ากัน <laughs> เอาเตะบอลเหนื่อยไหม
บอลครับ ไม่เหนื่อยครับ
เอ้าเตะบอลทำไมไม่เหนื่อยอ่ะ
มันสนุกครับ
เอามันได้นี่ดิอ่ะ
อ๋อ
เอาเดินก็สนุกมั้ง
เด็กอะเนาะ
ใช่ไหมวันนี้ผมตอดเงาเหมือนขี้กระปอมเลย
คืออะไร
ครับ
เอาก็ดีแล้ว
นี่แหละคือมารยาทที่เด็กควรจะมี
ใช่ครับ
แล้วพี่ขุนนะเป็นไงในครัวเป็นไง
ตอดเงา
วุ่นวายไหม
วุ่นวายแต่สนุกดี
อ่ะ
สนุกดี มันได้พิสูจน์อะไรไหม
พี่พ่อลูกอม
นะ
ก็
มันเหมือนที่
คนมือเข้าเยอะเหมือนกัน
ร้านคนเข้าเยอะ
องุ่นเยอะกว่าร้านที่คุณเคยไปอยู่ไหม
พอๆนะ
เหรอร้านนั้นก็เยอะคนกันเยอะขนาดนี้
เยอะเยอะเยอะ
เหรอ
ใช่
โอ้คนชอบเที่ยวคาเฟ่เหมือนกันนะ
อ๋อคุณก็ฝึกคาเฟ่เหรอเป็นสไตล์อะไร
มันเป็นร้านอาหารยุโรปครับแต่เป็น bistro อะประหลัด
แล้วทำอาหารไทยอาหารฝรั่ง
ฝรั่งครับอาหารยุโรปอาหารไทยก็มี
เฮ้ย เสร็จแล้วล่ะ โอ้เฮ้ย
ใส่ตะลิงปิง
คุณแม่เคยทานไหมตำตะลิงปิง
อันนั้นตำกล้วยเหรอ
อันนี้อะไร
อันนี้ตำมะขาม
เอาช้อนมาสิลูก
ช้อนมาเยอะๆ
หลายช้อน
เป็นไงโอ้น้ำลายสอ
คุณแม่ครับ
จะไปไหนกัน พลังเหลือเฟือ
อ๋อมันต้องมีสันทนาการหน่อย
คืออะไรอ่ะ
ทำงานเสร็จก็สันทนาการเล่นฟุตบอลออกกำลังกาย
ไม่เหนื่อยเหรอ
มันเหนื่อยกายแต่ว่ามันสุขใจ
อ๋อ
เหนื่อยกายแต่สุขใจเคยได้ยินไหม
ไปที่ไหนคะ
ที่สนามบอล
อ่ะไป
กัมพูอารีนา
ไป
ไปไหมน่ะไปครับไป
ลุงพรกับป้าโสภานะคะเก็บมะละกอค่ะต้องเก็บเยอะนิดนึงนะคะวันนี้ โอ้โห โชคดีที่มะละกอเราเยอะนะ
กินวันละเข่ง
กินวันละเข่ง โอ้ยกินค่ะกินเนี่ยกินตำบักฮงวันละเข่ง
ไหนเก็บลูกมาใส่
นี่คืออุปกรณ์นะคะที่จะสร้างห้องน้ำเพิ่มนะคะ
หนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า คนรู้แต่หน้า ไม่รู้ใจ
เป็นยังไงนักบอล
สาวดำเป็นคนบ้านนาทิ้งดงพงป่า มาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมัก มาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวกลัวคนบ้านไหน
แอบถ่าย
อีตอนพอเล่นเสร็จ นั่งรถมา
จะหลับ
ได้ยินแต่เสียงรถไม่มีใครพูดกับใครสักคน บอกเฮ้ยขับรถคนเดียวเปล่าว่ามันมากันเปล่าวะ
พลังเหลือเฟือ
หมดสภาพแล้วตอนเนี้ย
วันนี้ตามลุงพรมาตัดอ้อยที่สนามฟุตบอลนะคะ คุณกำภูก็ปลูกอ้อยเอาไว้รอบๆสนามฟุตบอลจริงๆก็ยังไม่รอบมากนะคะมีเฉพาะด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเพิ่งจะปลูก โอ้โหวิวยามเช้าที่สนามฟุตบอลคุณผู้ชม อากาศมันสดชื่นอย่างนี้นี่เอง มิน่าละลุงพรเขาอยากจะมาปลูกบ้านนะคะอยู่ตรงเนี้ย เขาอยากมาปลูกบ้านอยู่ที่สนามฟุตบอลนะคะ เลือกเอาลำแบบไหนอะลุง
ลำแก่ครับ
ดูยังไงดูอ้อยแก่
ลำเข้มๆครับ
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับป้องไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ป้องเรามันจะแคบหน่อยเนาะสั้นหน่อยเนาะ
มันมีลำแคบลำยาว
เพราะฉะนั้นกอหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เอาทั้งกอ
ไม่เอาเรียกเอา ลำที่แก่
สองลำละ ไม่ได้มาจากใบมือก็แค่ นี่คืออ้อยล็อตใหม่นะคะจะเห็นตอ นิดเดียว แล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมา กล้วยอ้อยนี่ต้องปลูกเลยนะกล้วยอ้อย
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ
โตไปขนาดนี้เลย
รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอให้โค้งรำวง เสียงกลองรัวมา
นี่คือสับปะรดที่ปลูกวันก่อนนะคะโอ้ติดดีจังเลย สับปะรดนี้เขาทนแล้งอยู่แล้วเนาะ แล้วที่ผลพลอยได้ก็คือยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งนา เกิดเองตามธรรมชาติ งามซะด้วย สงสัยจะเป็นนักฟุตบอล เมื่อวานมาเล่นบอลแล้วเก็บไปด้วยแน่เลย ยอดผักบุ้ง ว้าว
น้ำพริกแม่ทองนาค นี่แจ่วปลาร้าต่อนนะครับ น้ำพริกกะปิแห้ง แจ่วปลาร้าต่อนน้ำพริกกะปิแห้ง น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรก นะฮะ แจ่วบองนะครับ นี่แจ่วบอง แจ่วบองก็มีเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางนะครับ แล้วก็แหนมนะฮะ แหนมหมู แหนมเนื้อ นะครับ แหนมหมูแหนมเนื้อ แล้วก็แหนมซี่โครงเห็นไหมครับมี นี่ น้ำตาลโตนดยังมีเลยครับ นะ ตาลโตนดนะฮะ อ่ะก็ อยู่ไกล เหนือใต้อีสานนะครับสั่งได้ทางออนไลน์ นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากจะแวะมา ช้อปปิ้งนะครับเป็นของฝากก็แวะมาได้เลยนะครับที่เมืองหามบ้านลาดเพชรบุรีนะครับ ช็อปเปิดทุกวันแต่ว่าถ้าเป็นครัวเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ 10 โมงถึงบ่าย 3นะฮะพิกัดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ทั้งอุดหนุนทางออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็ มีเวลาก็เดินทางมาที่นี่บางท่านก็ผ่านไปผ่านมาเองนะครับบางคนก็ล่องกรุงเทพลงใต้ขึ้นจากใต้ไปกรุงเทพไงนะครับอยู่ห่างเพชรเกษมแค่กิโลเดียวนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ คุณรัชนี คุณเคยดูปลาตัวใหญ่ยังเคยดู
อุ้ยผักบุ้งงาม ตรงนี้คือระเบียงนะคะ ซึ่ง ก็นั่งได้ เช้าเย็นอะไรเงี้ยสบายๆ
มาละ
อะไรมา
มุมนี้เป็นมุมที่ FC หลายท่านเข้ามาแล้วเขาก็มาตักอาหารปลาจากตรงนี้ แล้วก็โยนลงไป
ปลาบ้านนี้หากินเองไม่เป็นแล้วนะคะ
หากินเองนะแต่ว่า
ชินกับกัน
ถ้าอยากเห็นเขาถ้าอยากเห็นเขา ถ้าอยากเห็นเขา
ขึ้นมาหรือเปล่าหรอก
โอ้โห
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ตอนนี้ก็หน้าฝนนะคะ แต่ ที่เนี่ยฝนค่อนข้างแรง เวลาฝนสาดฝนอะไรเงี้ย ก็จะแรงลมแรงตามสไตล์เมืองติดทะเล
ดูมาแล้วมาแล้ว
อู้ใหญ่มากลูก อันนี้คือพี่บึกนะคะ ปากใหญ่มาก ขาวเปิดเลยเลย ปากขาวๆ <laughs> มากิน
เขาค่อนข้างขี้กลัว
มาแล้วค่ะลุงพร พร้อมกับอ้อย1 ตัน ทำไรหมี หมีมาตัดกล้วยเหรอหมี โอ้ กล้วยหน้าบ้านเลยนะเนี่ย
นี่ไง หนักนะเนี่ย ได้กี่เครือวันเนี้ย อ๋อนี่มันต้องขับละ โอ้น่าจะโชว์เนาะ
เอา พูดช้าไปนิด
ว่ากล้วยเราออกหวีอะ
เอาร้องขายด้วยสิถ้าจะขายอ่ะ
กล้วยกล้วย
<laughs> เสียง
กล้วย กล้วย เอาเปล่า เอาเปล่ากล้วย
เป็นคนยังไงเนี่ย
ดูดิ มะเขือม่วงเนี่ยโอ้โห โอ้โหดูสิรัชนี แปลกมากเลย สวย แล้วดก
มุมมะเขือแล้วกัน
อันนี้ได้ไหม
เอาไปหมดเลย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเฮ้ย
อ๋อ
จะเล่นหมดเลยล่ะ โอ้
เอาลูกใหญ่ก็ได้เนอะนะยาวๆอยู่ข้างล่างอ่ะเสะๆอยู่นั่นน่ะ
ยาวยาวยาว ไม่หล่อแต่เร้าใจ
ปลอดสารแน่แท้
โอ้โอ้โอ้ มันก็สวยแล้วนะ ได้เล็กๆน้อยๆก็แบ่งกันเด้อ FC ทั้งหลาย
โอ้ยขอกินน้ำแน่
บ่ให้หรอก
จะไปผัดมะเขือ
ให้ FC เขากิน
ผัดใส่หมูสับ เดี๋ยวผัดเลยไม่เอาอันนี้ได้รอก่อนนี่ได้อันนี้รอ โอเคได้แค่นี้แหละเดี๋ยวไปผัดใส่หมูสับ
มะเขือเปราะเอามา
มะเขือเปราะเอาอันนี้มะเขือลายคางกบเก็บเลยเนี่ย
ไหน
นั่นแหละทั้งนั้นเลย เก็บมะเขือต้องส่องจากข้างล่าง เห็นไหมเนี่ยหลุดรอดมาอาทิตย์ที่แล้ว
ต้นเดียวก็ได้เป็นโลอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
พี่ต้องก้มส่องอย่างนี้พี่จ้อ
ไม่ต้นเดียวได้เป็นโลเลยเยอะมาก
บางทีนะมันสีเดียวกับใบเลยนะ ต้นเดียวน่าจะครึ่งโลละต้องนั่งอย่างนี้ถึงจะเห็นลูกมะเขือ โอ้มันอยู่ข้างล่างนะ หลงสายตาแก่หมดเลย โอ้ ใบมันปู แซ่บๆมีใครกินอยู่ผู้เดียว <laughs> ไม่มีใครแย่ง มีแต่หนอนค่ะที่แย่ง หนอนชอบกินใบมันปูสงสัยมันจะมันเนาะ เป็นอย่างไรนิดหน่อยนี่ยอดมะขามนี่ก็กินได้นะ ได้วิตามินซี ใครที่ชอบกินผัก เอาไปจิ้มน้ำพริกได้เลย นี่ถือเป็นผักสดนะจะกินกันวันนี้
จะไปทำอะไร
เอาไว้กินตอนเนาะ เนี่ยวันนี้รัชนีจะกินผัก อันนี้นะพี่กำภู นี่คือผักของรัชนีที่จะกินวันนี้
เออ อ่าฮะ
ที่จะลงไปในกระเพาะอาหารนะคะ
จ้ะ
จ้ะกระแจวบองแม่ทองนาคนะคะ ตรงนี้จะเป็นแปลงสมุนไพรนะคะก็จะมีใบจิงจูไฉ่ จิงจูไฉ่นี่ ช่วยในการฆ่าเชื้อนะคะ เติมจิมจูไฉ่เข้าไปสักช่อหนึ่งสะระแหน่สัก ช่อ พ่อค้าขายกล้วยนี่ยังขายไม่หมดเลยเหรอฮะ
กล้วยครับกล้วยกล้วย กล้วย เอาไหมครับพ่อใหญ่แหวงกล้วยบ่ กล้วยบ่
ไปตัดออกมาจะใส่แน่นอนนี่เนาะ
เอา ก็มีหมองตัดอยู่นั่นละ
มาเขียยังไงมันหลายก็เราจะเท่า
เอา โอ้ปลูกไว้ตัวนี้
ดกเนาะ ดกคัก
มันบ่เคยขึ้นเองเด้อ
บ่อัน บ่ค่อนมันเอาปุ๋ยหว่านเนาะมันก็เลยขึ้นบักใหญ่กันเลย
มันดกมันดกมันดก เอาอะไรเพิ่มไหม เล็กรู้ยังว่าเพชรเอาอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
อ้าว
ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเราก็นึกว่าใคร
ไหนว่านั่งรถตู้อ่ะ เอา
มาแล้วค่ะวันนี้เรามีเด็กเสิร์ฟที่วิ่งไวที่สุดในโลก
นะ
แล้วเราก็มีแม่ครัวที่เก่งมากนะคะ
โอ้หน่อยเยอะแล้ว เอาไปทำกินเลย
มาไงเนี่ย
คืออย่างงงไปหมดแล้วเช้า
มากับรถไงมาไง
วิ่งเข้าห้องน้ำแทบไม่ทันเราก็ว่าวัยรุ่นที่ไหนวะซิ่งเข้ามา
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
วันนี้งานเราจะเบาเลยนะพ่อเพราะว่าเรามีเด็กเสิร์ฟที่วิ่งไวที่สุดในโลกมา ช่วย
แล้วอยู่แล้วทำไมไม่ช่วยเขาเสิร์ฟอ่ะ
ไป
จะเสิร์ฟได้ไง
เดินได้สองรอบน่าจะเป็นลม
ฮะ กินทำไม
1 2 3 3ถ้วยค่ะ
จะได้ช่วยชุ่มจะช่วย
เดินแบบเหรอจ๊ะ ดารา ลันลาน่ะ ไม่ไหว อะไรไม่ไหว วันนี้ไหวไหมวันนี้
ไหวครับ
ไหว
เดี๋ยวผมไปปลุกสาขาผมก่อน
<laughs> ลุงยิ้มเลย เอาหลานมาทรมานปะเนี่ยลุง สิงโตเจองานเสิร์ฟไปวันเดียว
เดี๋ยวมันก็สวยแล้วเนี่ยลงเสิร์ฟเดินเสิร์ฟทุกอาทิตย์ทุกอะไรมันก็สวยแล้ว
อะไรสวยตา
คนนี่แหละมันจะผอมลง
ทุกคนผอมหมดเลยใช่ไหม
ก็เหมือนในขุนนี่แหละ
ทำงานหนักๆเดี๋ยวผอมเองเนาะ
ผอมเอง เก่งมือเร็วมือไว
มือไวไอ้ป้ายตาชมไว้บอกมือไว
มือเร็วมือไวทำไว เก่งเก่งมาก
เก่งมาก
ใช้คำศัพท์ไม่ถูกนะ
ไม่ใช่
ทำงานไว
จับ เนี่ยจับ ไอ้นี่ตักอะไรตักแกงตัก
ยินดีต้อนรับ
วันนี้ครึ้มหน่อยนะคะอากาศดีค่ะ
ถ้าอากาศดีนั่งเพลินๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเสิร์ฟกาแฟ
ชมสวนก่อนนะคะ เอาได้มากละบอย ฉีดไปเมื่อกี้ อ๋อเอา ได้คนฉีดได้คนขัดล้อรถแล้ว
อ้าวโอ้โห
กำลังจะให้สิงโตขัด
ลุงอีท จัดการสาแล้ว โอ้เห็นว่าเขาเก่าก็ดูแลเขาหน่อย
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าองค์บางเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้องทุกวันค่ำเช้าเฝ้ามองน้องเห็นใจจังพี่จ๋า ทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าชาวนาตัวเองทำกิน
ไปอาบน้ำหรือเปล่า
แม่ดอกกระถินสามวัย
โอ้โหป๋า
ครับ
งานแรกของป๋าเลย มานั่งเด็ดพริกอู้
เด็ดพริกเดี๋ยวต้องใส่ถุงมะเขืออีก
ภาพลักษณ์ โอ้โห
ภาพลักษณ์ตะมุตะมิมาก
ตะมุมากอ่ะ ภรรยาเห็นยังอ่ะภาพเนี้ย
เขาไปอาบน้ำอยู่
คุณโสภา
โอ้โหนี่ทีม support นะคะเนี่ย support ลูกหลานเต็มที่เลย แม่ครัวต้องใช้มีดคมๆเนาะตาเนาะ
ฮะ
อันนี้ตัดกล้วยตัวนี่
ไหน
มีดอะ
มีดมันบอกคนเอาไปปอกอ้อย
อ๋อมีดปอกอ้อย คุณยาย สบายดีไหม
ไปกินยา นอนรับกันเลย
นอนหลับ เสิร์ฟอะไรจ้าเด็กเสิร์ฟ
หัวแซลมอน
หัวแซลมอน
ค่ะ
กินมา2 วัน <laughs> ไม่เบื่อแล้วยาย เบื่อไหมคะ
มันไม่มีแนวกินเลย
แม่ไม่รอแกงส้มปลานิลใช่ไหมไข่ต้มมาไหมลูก ไข่ต้มให้ยายหน่อย เอาไข่ต้ม มีแจ่วบองไหม
แจ่วบองเผ็ดน้อย
แจ่วบองเผ็ดน้อยแล้วมีผักสดที่ป้าล้างไว้อยู่ตรง เก้าอี้ข้างสังสิงโตอะเอามาให้ยายเลย เฮ็ดหยังล่ะพ่อยาย
บ่ไหวถามสวยแล้วที่นี่สวยแล้ว
อ๋อตัดแต่งกิ่งมะขามป้าดมันคือลวงทิมหลายแถวบ้านนี่
ฮะ
มันลวงทิมตัวนี้
เออมันก็ทิมแน่ธรรมดาล่ะ
โอ้ยเสียดายเด้
ฮะ
เสียดาย
เสียดายก็ไม่ได้ มันก็ได้ตัดกิ่งมันก็ร่วงธรรมดา
มันย้อยบ่ โอ้โห ใครบางอาจใช้ประธานเช็ดโต๊ะเนาะนี่เนาะ
ก็อยากเช็ดเองนี่แล้วมัน เปื้อน
มันเปื้อนดิท่า
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำพูนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮีกำพูนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้องฮี
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้
แฟนเลยปากิกเลยนี้